มาบัดนี้ มาเก็บสตรอเบอรี่ คันเฮาบ่เก็บจั่งซี้ ไอ้หอยมันมากินหมดเด้จ้ะ พวกหอย พวกไอ้แมง มันมาแทะหมดเด้ ปีนี้มันหน่วยบ่ใหญ่ เพราะว่ามันบ่ค่อยถืกฝน ฝนมันบ่ตกหลาย ฝนมันพอก็สิมาตกช่วงหลังๆนี่ เห็นบ่จ้ะ คันเฮาบ่เก็บจั่งซี้ มันก็สิมีแมงมาแทะมันน่ะ มันโตอีหยังมางามแท้ แล้วพี่น้อยจะถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่ แมงผีเสื้อหยังมาสีงามแท้ งามเนาะ บ่ย้านคนซ้ำเด้ บ่ย้านก็ให้มันอยู่นี่ละ มันเฝ้าสวนไอ้สตรอเบอรี่ให้พี่น้อย เอาไปทิ้งไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็สุก กำลังเหิมๆเต็มอยู่จ้ะ ต้องคอยเข้ามาเบิ่งซุมื้อจ้ะ เพราะจั่งซั้นนกมันมาจิก แล้วก็มาหอยทากมากิน พลูคาวตองก็แตกออก แตกออก เต็มอาญะ กินบ่ทัน ผักกระถินพี่น้อยก็นั่น แตกยอดออกหลายแล้วจ้ะ พุ้นข้างล่างก็พอข้างล่าง กล้วยก็พอกล้วย นี่จ้ะ เม็ดมันหล่นใส่ในกระถางไว้ต้นกระถิน ก็ขึ้นนะ พี่น้อยก็จะได้ไปหากระถางมาแยกออก ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน สิถอนแล้วก็เอามาใส่กระถางใหม่ นั่นน่ะ มีแต่นั่น นี่ มีแต่โหระพา เด้อ กระถินผู้ใดจะเอาไปเก็บไปกินกับอัน ไอ้หมากหอย หมากหอยไอ้นางรมเด้อจ้ะ โอ้ย เบิ่ง กำลังแตกยอด มันถืกฝนจะให้เห็นแต่อัวออก อัวออก พุ้นน่ะ เก็บเอาเด้อ บ่เก็บไปให้เด้อ มาเก็บเอาเอง แตกออกจนแต่ยอดงามๆ สะออนผักเจ้าของ อันหนึ่ง ขึ้นสามหน่อบักใหญ่ บ่ได้ขโมยเด้อ มันมาขึ้นในสวน มันขึ้นในสวนเฮาก็เป็นของเฮาเนาะ เลิกงานมาหิวข้าว ซด ซดฮ้อนๆ แฮงๆ ได้เห็ดกันนั่นซื้อมาจากร้านค้านี่แหละ แต่ว่าผักนี่พี่น้อยไปเก็บในป่า ผักอัน อิหยังแหน่ แต่มีผักบุ้งนำเด้ พี่น้อยใส่ไปนำ ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดเลย ผักกาดสนิม <coughs> มันอยู่นี่นี่ อยู่ข้างมัน ตรงข้างบ้านพี่น้อยนี่ พี่น้อยก็ไปนั่น ห้าวเอา ห้าวเอา คำว่าห้าวก็คือจั่งฮวบเอา ฮวบเอาเนาะจ้ะ ภาษาบ้านพี่น้อยเนาะ บ่ทันใจ ฮ้อน ซดบ่ทันใจ ย้านปากพอง <coughs> จอทีวีเลยนะ บ่แม่นตู้เด้อ พี่น้อยนั่งกินอยู่ในห้องรับแขก ข้างนอกฝนตก อากาศบ่ดีเลยมื้อนี้ นั่งบ่เรียบเลย โทษเด้อ พี่น้อยปวดขา มันสิก็ได้เนาะ พี่ตะโบก เพิ่นให้แกงหม้อบักใหญ่หนึ่ง กินได้สองมื้อพุ้น โทษเด้อ ทั้งกินทั้งไห้ ไปลองแกงมาเลยจ้ะ แกงเห็ดใส่ผักบุ้งฝรั่ง เปรี้ยวๆ อำลำ มันเข้ากัน แทนใบบักขามได้อะจ้ะ